สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือ <laughs> ดีใจมากๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแม่ๆนะคะ ขออนุญาตเรียกแม่ๆนะคะ ชื่นชอบใน เสื้อแขนย้วยของนิดนะคะ ที่นิดสอนนะคะ ก็คือ สำหรับแม่ๆนะคะ ก็คือเสื้อตัวนี้ที่นิดสอนเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ เป็นแนวแฟชั่นนะคะ ก็คือจะโชว์ส่วนนี้เยอะนะคะ แล้วเราจะแก้ไข ตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลยในคลิปนี้จะพาสอน พาทำถักขึ้นมาแค่1ลายใช่ไหมคะ เราก็สามารถเพิ่มออกมา2ลาย3ลาย ข้างละ2ลาย3ลายหรือ4ลายอย่างนี้ก็ได้ ใต้รักแร้ และอีกอย่างหนึ่งคือคนที่อกใหญ่ใช่ไหมคะ คือถ้าเรา แบ่งรักแร้น้อยนะคะ ก็ตรงนี้ในห้องเรียนนี้ก็พาแบ่งแค่3ลายนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถ5ลาย6ลายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือแขนเขาก็จะขยับเข้ามา ถ้าแบ่งตามนี้เลยเนี่ย คือจริงๆแล้วมันเป็นเสื้ออย่างเงี้ยนะคะ โชว์ตรงนี้เลย แฟชั่นนะคะ แฟชั่นก็แต่ว่าเราชอบแขนของเขาเราก็นำมาปรับใช้ตรงนี้จะให้มันแคบเข้ามากี่ลาย ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะ ตามนิดนะคะ ก็คือให้เอาที่ตัวเองใส่ได้ใส่สบายใจอย่างนี้นะคะ ส่วนแบบนี้ก็คือมันปรับมาจากเสื้อแฟชั่นนะคะ เสื้อแฟชั่นเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบที่สวยมากๆนะคะ และ ดูข้างหลังก็คือ <laughs> นี่จะมีอีกห้องนึงนะคะ ที่เป็น ห้องถักใจรักกระโปรงนะคะ วันนี้ก็ลงคลิปไปบ้างแล้ว แล้วก็มาให้โปรก็คือวันนี้ก็คือจะมี199 บาทนะคะสำหรับกระโปรงนะคะ ราคาจะเต็มหมดโปรเมื่อไหร่ก็คือราคา มันก็แล้วแต่ว่านี้จะทำคลิปครบเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วแหละเหลืออีก 4-5 วันก็คือเสร็จนะคะ อยากให้เก็บโปรไว้นะคะ199 บาทสำหรับกระโปรง ส่วนเสื้อแขนย้วยก็คือ290 บาทใช่ไหมคะ ถ้าสนใจทั้งเสื้อและกระโปรงก็คือ รีบเก็บโปรเลยนะคะ รีบเก็บโปรเลยเดี๋ยวจะพาทำกระโปรงตรงนี้จะใส่ยางยืดนะคะ หัวกระโปรงใส่ยางยืด ความยาวแล้วแต่ใจปรารถนานะคะ จะสั้นยาวก็ได้นะคะ ส่วนนี้จะพา พาผ่านะคะ ก็คือผ่า ถ้ายาวก็ควรจะผ่า แต่ถ้าสั้นเนี่ย สั้นเหนือเข่าคุมเข่าไม่จำเป็นต้องผ่าก็ได้นะคะ จะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้ แต่ว่าในห้องเรียนจะมีพาทำแบบผ่านะคะ ถ้ายาวก็ควรจะผ่า ถ้าไม่ผ่าเราก็จะเดินแบบตืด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 แบบนี้ไปใช่ไหมคะเราก็จะเอาแบบเดินเหินสะดวกนะคะ ก็จะเป็นชุดเซตกันนะคะนี่ก็ได้แยกห้องออกมานะคะ ก็ชอบห้องไหนก็เข้า ถ้าชอบสองห้องก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับ ทุกๆห้องนะคะ มีอะไรก็ แนะนำนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็คือ แนะนำนิดได้นะคะ น้อมรับทุกคำแนะนำนะคะ ขอบคุณค่ะ